สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะมาเก็บผักไปแช่แข็งไว้กินหน้าหนาวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพาสลีย์ค่ะ เยอะมากเลยงามด้วย ก้านใหญ่ใหญ่ เขาขึ้นทุกปีค่ะ ปลูกทีเดียวได้กินตลอดเลยค่ะ เหลือไว้นิดหน่อย เผื่อกินสดๆเนาะ ก้านยาวๆเลยค่ะ ปีนี้งามจริงๆ ปกติเขาไม่ได้งามขนาดนี้เลยนะคะ แค่นี้ก็มีกินตลอดหนาวแล้วค่ะ โอ้ยหนาวหนาวหนาว หนาวมาแล้วหนาวมาแล้ว ดูค่ะ ก้านใหญ่ใหญ่ อวบๆเลยค่ะ ที่จริงนอกจากสลัดแล้วก็ไม่มีเมนูอะไรที่จะต้องใช้พาสลีย์เท่าไหร่ค่ะ แต่มีเยอะดีกว่ามีน้อยละค่ะ มีเยอะเรายังแบ่งปันคนอื่นได้ด้วยเนาะ นึกได้แล้วค่ะว่าจะทำเมนูอะไร เดี๋ยววันหลังจะทำ Semmelkloß เป็นอาหารยอดนิยมของคนเยอรมันอีกอย่างหนึ่งค่ะ เป็นโคลสที่ทำจากขนมปังค่ะ รอติดตามชมนะคะ กะละมังใหญ่ๆเลยค่ะ พาสลีย์ได้คงได้หลายแพ็คแหละนี่ ส่วนอันนี้ก็เป็นคะน้าใบหยิกเนาะว่าจะลวกแล้วก็ช็อกน้ำเย็นแล้วเอาแช่แข็งค่ะ เอาไว้เผื่อได้กิน ราดหน้าช่วงหน้าหนาวเนาะ อันนี้จะเอามา เอามาแช่แข็งค่ะ พาสลีย์จะเอามาหั่นเล็กๆแล้วก็แช่แข็งไว้ทำสลัดไว้ทำกับข้าวกินหน้าหนาวเนาะ ส่วนผักคะน้าใบหยิกนี่ก็จะลวกแล้วก็ช็อกน้ำเย็นแล้วก็เอาไว้ทำราดหน้าเอาไว้ผัดซีอิ๊วช่วงหน้าหนาวเหมือนกันค่ะ ตัดมาหมดเลยค่ะเหลือแค่นี้สุดท้ายแล้ว ยังไม่เคยผักนี้ยังไม่เคยแช่แข็งค่ะเดี๋ยวจะลองดูแต่ผักอื่นๆเรายายก็ทำแบบนี้แหละค่ะอย่างพวก โหระพากะเพราอะไรอย่างนี้เนาะลวกแล้วก็ ช็อกน้ำเย็นเขาจะได้สีสันเขาจะได้ยังสดเขียวอยู่ค่ะ ถ้าเราแช่ทั้งสดๆอย่างนี้เลยนะออกมานี่เขาจะเละเนาะ ส่วนคะน้าใบหยิกนี่ยังไม่เคยทำค่ะปีนี้จะลองปีแรก ลองปีแรกเลยจ้า ผสมกันนี่แหละ
คะน้าใบหยิกอะเสียอยู่อย่างเดียวตอนที่เราลวกเสร็จแล้วอะสีเขาจะไม่ม่วงสดเหมือนตอนที่ยังสดๆอยู่สวยๆอะนะ
ส่วนต้นเขาที่เหลือคาสวนก็ ทิ้งไว้อย่างนั้นเลยค่ะจะดูว่าปีหน้าเขาจะขึ้นมาอีกไหมเพราะเห็น เห็นยอดอ่อนๆอย่างเงี้ยแตกเห็นเขาหน่อเขาแตกมาอีกเนาะก็เลยอยากจะลองดูค่ะว่าเขาจะรอดหนาวไหมจะจะทนหนาวไหม ที่จริงผักนี้ก็ชอบหนาวอยู่แล้วนะชอบอากาศหนาว
ฝรั่งเขาจะเก็บคะน้าใบหยิกเนี่ยกินช่วงหน้าหนาวนะคะเพราะว่าหน้าร้อนเนี่ยจะไม่มีขายเลย เคยอ่านเจอว่าคะน้าใบหยิกเนี่ยเขาจะมีรสชาติตอนที่เขาเจอน้ำแข็งแรกแล้วคือเจอ เจออากาศที่หนาวจัดจนแข็งแล้วนั่นแหละค่ะถึงจะมีรสชาติเนาะ นิ้วเดี้ยงไปนิ้วหนึ่งนี่ทำอะไรก็ไม่สะดวกเลยค่ะ
พาสลีย์งามจริงๆค่ะปีนี้ปกติเขาจะไม่ค่อยงามขนาดนี้นะคะ อ่าปกตินี่ก็อาจจะสูงสักขนาดนี้เนาะขนาดนี้แต่อันนี้คือเวอร์วังมาก เวอร์วังจริงๆ เก็บใบขี้เหร่ทิ้งก่อน เก็บใบขี้เหร่ขี้เหร่ทิ้งก่อน งาม งามงามงามบอดบอดบอด ชอบมากค่ะชอบใบเขา
ทำซอสปลาก็อร่อยมากค่ะ เอาปลามาทอดเนาะแล้วก็ทำซอสใส่วิปครีมอืมแซ่บค่ะแซ่บ
ใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆดินดีดินดี เอาไปลวกในน้ำร้อนเลยค่ะ เต็มหม้อเลยค่ะเต็มหม้อเลย อะไรติดมาด้วย หมดแล้วหน้าหมดแล้วหน้า นี่ เต็มเลย <laughs> เต็มเต็มค่ะเต็ม หมดแหละค่ะขี้เกียจทำสองรอบ มันกระเทินสองรอบมันกระเทินค่ะ กระเทินกระเทินนี่ อ่ะใส่ไปด้วยอะไร โยนโยน เสร็จแล้วเอามาช็อกในน้ำเย็นค่ะสีเขาจะได้ยังสดอยู่เนาะ เว้ยร้อนร้อนร้อน ฮ้อนฮ้อนฮ้อน น้ำจากผักน้ำจากผักสีแดงค่ะน้ำเป็นสีแดงเลย เคลสีแดงตัวนี้ค่ะพอพอเราลวกแล้วเขาก็จะออกเขียวๆเนาะเขาไม่ไม่แดงมาก อันนี้คือสีเขียวเนาะ แล้วอันนี้ก็คือสีแดงเนี่ยเขาเขาไม่แดงแล้วค่ะพอลวกแล้วเนาะ เนี่ยค่ะสีสวยเลยค่ะ พอเราเอาออกมาผัดก็โยนทั้งแข็งๆนั่นแหละค่ะ ใส่ไปใน ราดหน้าเราเลยเนาะหรือไม่ก็ผัดซีอิ๊วเราเลย เขาก็จะยังสดสวยเลยค่ะ ลวกแล้วก็เหลือน้อยเดียวค่ะ เหลือน้อยเดียว แบ่งได้เป็นห้าถุงค่ะ ถุงเล็กๆ คนไม่กินผักเนาะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เหลือแหล่ เหลือแหล่เลย เรียบร้อยค่ะ ห้าถุงเนาะ กรืนโคล คะน้าใบหยิกค่ะ ส่วนพาสลีย์เราก็หั่นแช่แข็งทั้งสดๆอย่างนี้เลยค่ะ หั่นเล็กๆเนาะ เอาไว้ทำสลัดค่ะ หั่นไม่ได้ละเอียดเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่ามือไม่สะดวกเนาะวันนี้ เนี่ยตรงนี้ยังหยาบๆอยู่เลยค่ะ ล้นล้นล้น ได้สิบกระปุกเลยค่ะ กินตลอดหนาวก็ไม่หมด เยอะแยะเลย เสร็จแล้วค่ะสำหรับวันนี้
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ